สวัสดีครับกลับพบกับอูรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมันก็ถึงเวลาเนี่ยครับ ที่ผมจะมาลอง แกะกิ๊บไอตัว 100ZZ JP ของผมนั่นเองนะครับ ในตัวนี้ก็เป็น 3U นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวผมจะมาลองแกะดูนะครับ ไอตัวเนี้มัน อยู่กับผมมาประมาณ 2 ปีได้ละครบรอบ 2 ปีจริงๆมาดูจริงๆนะครับว่าไอ้ที่แลบๆอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่ามันแกะยากแกะเย็นน่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูกันเลยดีกว่า ผมจะค่อยๆแกะมัน ดูครับว่ามันจะเป็นยังไง แกะมันเลย ติดก่อนนะครับปกติค่อนข้างแกะยากนิดหนึ่ง ดูครับความเหลืองนะครับ ค่อนข้างเหลืองเลยนะครับ มันอยู่มานานจริงๆอ่ะ แกะไป ก็ต้องบอกว่าเป็นไม้แรกๆเลยนะครับ ที่ผมแกะกิฟนะครับ ปกติผมก็จะไม่ค่อยแกะนะครับ แล้วก็ ขายไปบางคนก็บอกว่าแบบนี่พี่มัน ก็ ไอ้นั้นอยู่นะ เวลาขายไปแล้วมันก็จะไม่ได้ราคาอะไรนะครับ ก็ไหนๆก็ใช้ยาวๆแล้วนะครับ ก็ถ้าเบื่อก็เดี๋ยวอาจจะส่งต่อให้เพื่อนๆดูครับ แต่ผมอยาก จะแกะมันนะครับ ไอ้นี้กิฟนี้นะครับ เป็นกิฟของ G3 นะครับค่อนข้างติดนะครับ แกะลำบากจริง กิฟ G3 นะครับ มันก็จะใหญ่กว่า กิฟปกตินิดหนึ่ง นะฮะ โอ้แต่ ตัวกิฟนี่ยังแบบ ยังหนึบอยู่เลยเนี่ย จริงๆก็น่าใช้ต่อเนาะ กิฟเนี่ยมันก็ยังหนึบอยู่นะผมไม่หนึบนะ ผมหาทางก่อนนะหามุมก่อนเดี๋ยวดูมุมก่อนอันนี้พลาสติกไปละดูดิโอ้โห เหลืองมากเลยนะครับ บอกถึงความเก่า เดี๋ยวไปหามุมดูก่อนนะครับ ว่ามุมไหนมันจะแกะได้ต่อ เอาครับหลังจากที่ผมมาหามาตั้งนานนี่มันอยู่มุมนี้โอ้โหอ่ะลอกมันเลยครับ นี่ดู ผมก็ลุ้นไปกับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับอันนี้2 ปีครับ ดูครับ ก็ถามว่าลอกลำบากไหมมันก็ไม่เชิงลอกลำบากครับ มันก็ พอได้อยู่ครับ แต่เนี่ยครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องเนี้ยครับไอ้ ยานที่มันติดไม้เนาะ ผมลอกไปก่อนนะเห็นไหมครับ ก็ลำบากนะผมบอกได้เลยว่าลำบากนะครับ แล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นานแบบผมอย่างเงี้ยครับ ถ้า คลิปที่จะเล่นแบดมินตันแบบสวยๆนะครับ อันนี้ก็ ลอกให้ดูก่อนนะครับ ดูคน แต่มันจะไม่ยุ่ยนะครับ เนี่ยคือสังเกตว่ามันจะไม่ยุ่ยแต่เพียงแต่ว่าไอ้กิฟเนี่ยมันก็จะติดกับไม้ไปเลย นะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับ มันก็เนี่ย ลอกหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่เชิงว่า ลำบากถึงขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็จะติดกับ ไม้ไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ย คือพื้นผิวของทางกิฟเอง เดิมทีที่เป็นกิฟเนาะกิฟยางเนี่ยที่เขาว่าติดกาวเข้าไปแน่นๆด้วยนะครับมันก็มีเนี่ยผมว่าไอ้ส่วนเนี้ยลำบากเดี๋ยวผมหาวิธีลอกก่อน นะครับดูดิว่ามันจะไปยังไงต่อครับจาก step ที่2แล้วนะฮะ โอเคนะครับจาก step 1 step 2 step 3เนี่ยผมว่าส่วนที่มันยากที่สุดน่าจะตรงนี้ครับซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้ลุ่ยนะครับไม่ได้เป็นขุยหรืออะไรมาสภาพ2ปีแล้วเนี่ยผมก็พยายามลอกนะครับคือมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นกาวนะครับที่ติดนะครับก็ เนี่ยมันก็จะมีความลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆลอกมันก่อนเนี่ยมันจะลำบากนิดหนึ่งนะครับตรงคราบกาวที่เขาติดอ่ะเหมือนกับเขากิบยางแล้วก็ทากาวติดแต่ก็ไม่ได้กาวที่แน่นมากนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆลอกจนมันหมดก่อนแล้วมาดูกันนะครับว่ามันจากนี้แล้วเป็นยังไงแล้วมีปัญหาอะไรอีกมั่งนะครับ สวัสดีครับหลังจากที่เราแกะไปแล้วนะไอ้กิฟเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะให้ดูนะครับว่าเนี่ยครับ ไม้ของผมเป็นไม้ 3U นะครับ G4 ด้วยนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับไม้ของแท้ก็จะเป็นอย่างนี้มีน็อต1ตัวเนาะแล้วก็มีอีกรูข้างหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นรูอะไรนะพยายามส่องแล้วก็ ไม่เจออะไรนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ที่ติดแน่นอนครับของแท้มันก็จะมีประมาณอย่างนี้ เลยนะครับแล้วนี้ก็เป็นไม้ JP นะครับมาตรฐาน SG เนาะอาจจะดูลำบากนิดนึง ประมาณนี้ นะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าหลังจากที่แกะเนี่ยไอตัวเนี่ยครับมันยากสุดก็คือไอตัวเนี้ยแกะง่าย พอไอตัวที่เขาติดกาวตรงเนี้ยที่มันลอกมาอันนี้ครับผมมันต้องใช้เวลาหน่อยครับ แต่ถามว่ามันเป็นขุยมันลอกถึงขนาดมันไหมมัน อันนี้ของผมมันก็ไม่ได้เป็นขุยลอกถึง อะไรแบบยุ่ยขนาดนั้นนะครับอันนี้ต้องบอกว่าระยะเวลาของมันเนี่ยก็อยู่ประมาณ2ปี ให้ดูเลยครับคลิปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแรปมันเหลืองเลยนะฮะเนี่ยก็ยังอยู่นะผมเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเนี่ย ลอกจริงเนี่ยแกะ ให้ดูครับข้างนอกกับข้างในเนาะเนี่ย 3U4 นะครับ Kurenai มันก็จะเหมือนกันกับ รหัสตรงนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับลอกออกเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆ ที่จะลอกออกก็ผมว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรนะครับมันก็ดูสะอาดแล้วก็อะไรดีด้วยแต่ก็ อาจจะไอเนี้ยอาจจะใช้ไดร์เป่าๆนิดนึงเพื่อให้ กาวมันคลายความร้อน ให้ความร้อนมันคลายกาวนิดนึงครับกาวมันก็เป็นเหมือนกับเนี่ยครับแค่กาวสองหน้า นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แบบหนึบเหนียวอะไรขนาด นั้นนะครับมันก็ยังพอที่จะลอกออกได้แล้วก็ไอเนี่ยถามว่ามันจะทำให้ตรงนี้ไหมถ้าดูจากสภาพนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ กิฟอะไรยุ่ยนะครับเพราะว่ามันพลาสติกเนี่ย แรปมันไม่ได้ซึมเข้าไปนะครับบางคนก็อาจจะมีปัญหาแบบว่าแล้วพี่รอยแกะ ตรงนี้มันอาจจะซึมๆเนี่ยผมใช้มา2ปีผมให้เพื่อนๆดูนะ ก็ประมาณนี้ นะครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการ ลอกกริปของไอตัว 100ZZ Kurenai ไม้ Japan ของผม นั่นเอง นะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่าเพื่อนๆอยากลอกก็ลองดูได้นะครับจากนี้ก็คงหาจะเป็นผมว่าตอนแรกจะพันเทปดำแต่ผมว่าเอาแบบ ไอ้เนี่ยพลาสติกใสๆเนี่ยมาพันดีกว่ามันดูแบบ น่าจะดูไม่เป็นกาวดี นะครับ หรือไม่ก็ wrap พวก wrap อาหารก็ได้นะครับไอ้นั้นก็ work อยู่ โอเคนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ลอกกริปแล้วนะจ๊ะ 2 ปีแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ